สำหรับใครนะคะที่ซื้อน้ำยาบ้วนปากฆ่าเชื้อโรคแบบนี้มาใช้เองนะคะ ต้องหยุดใช้เลยนะคะ อย่างคนไข้ในเคสนี้นะคะ มีคราบติดที่ฟันโดยที่ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นเร็วมากขูดแล้วก็จะกลับมาเป็นซ้ำๆค่ะ ก็คือคนไข้นะคะ ไปซื้อน้ำยาบ้วนปากฆ่าเชื้อโรคแบบนี้นะคะ มาใช้เองใช้มาเป็นปีแล้วโดยที่คนไข้ไม่รู้เลยว่าผลข้างเคียงของการใช้น้ำยาบ้วนปากฆ่าเชื้อโรคแบบนี้นะคะ ก็คือจะทำให้ มีคราบสีติดที่ฟันได้ง่ายนะคะ ก็จริงๆแล้วน้ำยาบ้วนปากแบบนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้มาทำงานศัลยกรรมในช่องปากเนี่ยหรือว่ามาทำศัลยกรรมเหงือกอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอจะเป็นคนจ่ายให้ใช้เองนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้นานเกินสองสัปดาห์ด้วย ฉะนั้นอย่าไปซื้อมาใช้เองกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเคสนี้ว่าเป็นยังไง ค่ะก็จะเห็นได้ว่าก่อนทำนะคะ คนไข้มีคราบสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยติดที่ฟันจำนวนมากเลยทั้งด้านนอกด้านในติดทุกซี่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้หลังจากทำไปนะคะทั้งขูดหินปูนแล้วก็ทำเครื่อง แอร์โฟร์ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าฟันเนี่ยสะอาดขึ้นมากเลยค่ะ